สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะเราก็ มีท่านผู้มีเกียรตินะคะ ผู้อาวุโสของเรา ก็มาเล่าให้เราฟังว่าดร.กินยาเบาหวานมานานแล้วค่ะดิฉันก็ถามว่า กินมาเกิน5 ปีไหมคุณลุงคุณลุงเจอคนไข้เราคนหนึ่งไหมคะอายุนิดเดียว56 57ประมาณนะคะ รับประทานยาเบาหวานมา20 ปีแล้วค่ะตัวก็เกร็งหมดเลยค่ะ แล้วเราก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ทำยังไงดีแล้วทาง ผู้ป่วยที่กินยาเบาหวานมา20 ปีก็บอกว่าด็อกเตอร์ครับ ตอนนี้ไตผมไม่ทำงานเลยครับจะทำไงดีฉี่ก็ลำบาก หายใจก็ลำบากนะคะ ดิฉันก็ได้แต่แนะนำบอกว่าคุณเริ่มต้นที่บัญญัติ10 ประการของเราไปนะดื่มน้ำโหระพาก่อนค่อยๆดื่ม ดื่มน้ำบ่อยๆทีละนิด แล้วก็พยายามนอนแล้วก็พยายามหยุดคิด แล้วก็ค่อยๆใช้ชีวิตให้มันห่างไกลจากสังคม ที่มันกระตุ้นแล้วก็เร่งเร้าเพราะว่าพลังงานเราไม่พอแล้วค่ะ วันนี้ก็อยากให้คุณลุง ของเรานะคะเล่าให้ฟังว่า ในกรณีรับประทานยาลดความดันมาเป็นระยะเวลานานเนี่ยร่างกายเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะมาหาเรานะคะเชิญค่ะคุณลุง
ก็ประสบการณ์ของผมก็คือ ทานยาเบาหวานมาประมาณ คิดว่ากว่า10 ปีเหมือนกัน เนี่ยปัจจุบันนี้ นิ้วชักจะล็อกแล้ว แต่ผมมาที่นี่ ผมมานอนโดมได้สัก 3-4 ครั้ง นิ้วที่เกร็งก็เหยียดขึ้นดีขึ้น ดีกว่าที่เคยเป็นอยู่ แล้วก็อาการหายใจอะไรก็ดีขึ้นและผมหยุดยาแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมาที่นี่เมื่อสักประมาณ10 วันก่อนนี้ผมก็หยุดยาทันทีเลยครับ มันดีต่อผมแล้วก็มาทานอาหารที่เป็นไม่มีพิษต่อร่างกายนี่ทำให้ มีประโยชน์ต่อตัวเองมากเลยครับ คิดแล้วว่ามันมีแต่ได้อย่างเดียวไม่มีเสียครับที่มาทำอะไรที่นี่ และผมก็มาช่วยงานที่นี่ เพราะผมไม่มีงานทำแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่เป็น สถาบันเกี่ยวกับ การช่วยเหลือคนมันก็ดีมากเลยครับสำหรับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ในกรณีของ ผู้ป่วยนะคะที่ตรวจพบว่าตนเองเป็นเบาหวานเนี่ยค่ะดิฉันอยากจะให้ท่านทบทวนว่าเหตุมันเกิดขึ้นอย่างไรนะคะ 1. ท่านต้องรู้ว่าเบาหวานเนี่ยเกิดขึ้นจากความอ่อนแอของตับอ่อนซึ่งจะต้องปล่อยอินซูลินนะคะออกมาย่อยน้ำตาลตัวสุดท้ายให้เปลี่ยนรูปไปเป็นฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ก็จะกลับมาดูแล กายภาพของตับอ่อนนี้ให้แข็งแรงเห็นไหมคะมันเป็นวงจร ที่ครบวงจรที่ถ้าเกิดว่าท่านทำให้ตับอ่อนอ่อนแอเช่น กรณีทำงานหนักแล้วไม่ดื่มน้ำแล้วก็ไม่พักหรือรู้สึกเหนื่อยมากแล้วท่านไม่พักนะคะหรือเพลินกับงานจนกระทั่งขาดน้ำนะคะ แล้วก็อดนอน สองกรณีนี้เป็นกรณีหลักที่ทำให้ตับอ่อนของท่านอ่อนแอ อีกกรณีหนึ่งที่ท่านจะไม่รู้ตัวเลยก็คือกรณีของการโดนสารพิษเข้มข้นนะคะหรือสารเข้มข้นแล้วเป็นพิษ ในกรณีสารพิษเข้มข้นก็คือว่าอย่างเช่น ท่านรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนสารเคมีเข้าไปบ่อยๆบ่อยๆจนกระทั่งเกิดภาวะอ่อนแอในตับอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนของอวัยวะในร่างกายที่อ่อนแอมาก ที่จะไวต่อการถูกทำลายสารเคมีที่อยู่ในรูปของออกไซด์นะคะ เช่นน้ำผลไม้ที่มีสารกันบูดนะคะ เช่นอาหารแปรรูปที่มีสารกันบูด เช่นน้ำตาลหรือของหวานที่หวานจัดๆนะคะ ผลไม้ที่มีความหวานแล้วใช้กระบวนการผลิตที่ใช้สารเคมี ทั้งหมดนี้จะเป็นสารก่อความอ่อนแอในตับอ่อนนะคะ ทีนี้พอท่านถูกตรวจพบแล้วท่านรับประทานยา บอกว่ายาแก้เบาหวานนะคะ ก็คือท่านถูกให้ยา ที่อยู่ในรูปของการกระตุ้นการสร้าง อินซูลินหรือชดเชย อินซูลินในกระแสโลหิต โดยการเติมเข้าไป ตับอ่อนของท่านก็จะพิการเลย ก็หมายความว่าตับอ่อนนี่ไม่สามารถที่จะผลิตอินซูลินได้ด้วยตนเอง ทีนี้พอเรารับประทานยาทดแทนเข้าไปนานเข้านานเข้านานเข้าปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดสภาวะ พิการของตับอ่อน เมื่อเกิดสภาวะพิการของตับอ่อนปุ๊บ ท่านก็เหมือนกับว่าท่านต้องเพิ่มปริมาณยาขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอปริมาณยาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ท่านก็จะเริ่มรู้สึกขาดน้ำตาลเฉียบพลันในกระแสโลหิตถูกไหมคะ บางวันทางการแพทย์ก็ต้องบอกว่าท่านต้องพกน้ำตาล เพื่อทันทีที่ กินยาเบาหวานเกินขนาดนี้ค่ะ มันจะวูบนะคะ หรือเป็นลม หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีการบำบัดแบบนี้มันค่อนข้างมีผลข้างเคียงในลักษณะที่ควบคุมไม่ได้ ทีนี้ในกรณีของแพทย์ทางเลือกเนี่ย ก็คือท่านต้องไปฟื้นฟูตับอ่อน ให้กลับขึ้นมาแข็งแรงใหม่ ซึ่งส่วนของอวัยวะตับอ่อนเนี่ย หรือตับแข็งตับใหญ่นะคะ ที่มีโอกาสเป็นโรคตับแข็งเนี่ย สองอวัยวะนี้เนี่ยสร้างได้เร็ว เป็นเนื้อเยื่อที่สร้างได้เร็วมากค่ะ เพราะว่ากระบวนการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นนี้เข้ามาใหม่เนี่ยก็คืออาศัยไขมันตัวสุดท้ายที่ถูกย่อยเปลี่ยนรูปหลังจากเป็นกลีเซอรอลฮะคือเป็นน้ำเมือกแล้วมารวมตัวเข้าจับกับเซลล์ที่ถูก ทำลายแล้วก็ตายไป ตัวนี้ก็จะไปสร้างเซลล์นี้ชดเชยขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะสร้างเซลล์ใหม่ของตับอ่อนกับตับใหญ่เนี่ยที่จะเป็นตัวส่งผลให้เกิดลักษณะน้ำตาลค้างในเลือดเนี่ยง่ายค่ะ ไม่ได้ยากนะคะ เพียงแต่ว่าเราลืมที่จะสร้างเซลล์เข้าไปชดเชยเซลล์ตายในตับอ่อนขึ้นมาใหม่นะคะ วิธีสร้างก็คือท่านต้องดื่มน้ำโหระพา นะคะไปลดกรดในเลือดพอมันลดกรดในเลือดเสร็จปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนกรดตัวนั้นเป็นน้ำตาลจากน้ำตาลก็เป็นรูปเป็นพลังงานตัวนี้ก็เป็นพลังงานสำรอง ในการซ่อมแซมร่างกายอีกรอบหนึ่งในขณะที่เป็นพลังงานเนี่ย ไขมันอีกรูปหนึ่งเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำเมือกนะคะ หรือมิวคัสภาษาอังกฤษน้ำเมือกเนี่ยก็จะไปรวมตัวกับ พลังงานไฟเบอร์หรือ สารซิลิคอนต่างๆเนี่ยนะคะที่อยู่ในรูปของอาหารที่ถูกย่อยดูดซับโดยลำไส้ใหญ่แล้วเนี่ยก็จะรวมตัวเป็นเซลล์ใหม่ ซึ่งคำว่าเซลล์เนี่ยมันก็คือประจุไฟฟ้าบวกกับประจุไฟฟ้าลบถูกไหมคะทีนี้เวลาไปซ่อมเนี่ยค่ะเซลล์ก็เข้าไปซ่อมส่วนที่ฉีกขาดเขาก็จะเข้าไปเชื่อมเพราะว่าเขาทำหน้าที่เป็นเซลล์ที่มีประจุไฟฟ้าบวกประจุไฟฟ้าลบซึ่งมีนิวเคลียสอยู่ นะคะนิวเคลียสนี่ก็คือตัวประจุไฟฟ้าบวกประจุไฟฟ้าลบรอบๆเซลล์มันก็จะมีประจุของอาหารนะคะพวกแร่ธาตุต่างๆที่บริสุทธิ์แล้วนี่ค่ะเข้าไปซ่อมเซลล์ ส่วนเหล่านี้ก็คือไปยึดน้ำเมือกเนี่ยให้เชื่อมต่อกันเป็นแผงใยเหมือนแผลเราอย่างเงี้ยค่ะเวลาเป็นแผลมันก็จะเป็นเยื่อหุ้มมาอีกรอบหนึ่งเข้าใจไหมคะมันก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ วิธีนี้เนี่ย ช่วงระยะเวลาตอนที่เราก่อสร้างเซลล์ให้แข็งแรงเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องพักผ่อนท่านจะเหมือนเด็กแรกเกิด <laughs> จะงอแง จะเหนื่อยง่ายจะไม่ชอบดื่มน้ำ จะนอนดึกแล้วก็นอนไม่เป็นเวลารับประทานหิวก็ไม่เป็นเวลาหิวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ใจสั่น พอถึงระยะเวลาการซ่อมแซมตรงนี้เนี่ยค่ะท่านอย่ากลัวนะคะไม่ว่าจะเกิดอาการใด ขึ้นมาปุ๊บขอให้ท่านดื่มน้ำโหระพาดื่มน้ำข้าวผง นะคะแล้วก็ดื่มน้ำผักปั่นเตรียมไว้ตลอดเวลานะคะ อาการที่ท่านจะเป็นเช่นวูบหน้ามืดเมื่อยอ่อนเพลียล้าจะหายไป ทีนี้เมื่อกี้นี้คุณลุงพูดถึงโดมก็หมายถึงสะพานโค้งที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้ร่างกายเราดัดข้างหลังคือดัดกระดูกข้างหลังเพื่อให้ประจุไฟฟ้ามันวิ่งเร็ว พอประจุไฟฟ้ามันวิ่งเร็วปุ๊บนี่ค่ะการซ่อมแซมมันก็เร็วขึ้นก็เหมือนกับว่าเรามีหน่วยส่งเสริมให้เกิดอาหารเข้าไปซ่อมนะคะเข้าไปซ่อมเซลล์เหล่านี้ได้เร็วกว่าเดิมฉะนั้นกองกำลังตรงนี้ก็คือมีตัวกระตุ้นนะคะแล้วก็ทำเป็นโดมเล็กๆให้นอนได้ทั้งกลางวันกลางคืนได้ทุกเวลาค่ะยิ่งนอนมากเท่าไหร่เนี่ย การส่งอาหารไปเลี้ยงเซลล์หรือการส่งอาหารไปซ่อมเซลล์ มันก็จะทำได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นคุณลุงถึงบอกว่านิ้วล็อกเนี่ยหายเร็วนะคะนี่คือประเด็นที่ท่านจะได้ ความเข้าใจเปรียบเทียบระหว่างท่านบำบัดด้วยยากับท่านดูแลสร้างเซลล์ใหม่ด้วยแพทย์ทางเลือกนะคะมันเป็นวิธีเดียวที่ท่านจะมีเซลล์ใหม่เปล่งปลั่งอายุยืนนะคะแล้วก็มีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็กลับมาช่วยสังคมได้อีกครั้งหนึ่ง